ปุ๊กลุกป้อนข้อความหวานซึ้งอวยพรวันเกิดไมค์บอกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิต แม้ว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคู่พระนางไมค์ภัทรเดชสงวนความดีและปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลจะยังไม่ชัดเจนแต่ทว่าดีกรีความสวีทหวานและความห่วงใยซึ่งกันและกันของคู่นี้ก็ไม่เป็นสองรองใครเลยก็ว่าได้อย่างเช่นในโอกาสพิเศษพิเศษทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักชวนฟินมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เสมอ อย่างล่าสุด 17 เมษายน เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 32 ปีของหนุ่มไมค์ งานนี้ทางด้านสาวปุ๊กลุกก็ไม่พลาด กลั่นข้อความออกมาจากใจอวยพรหนุ่มไมค์ พร้อมทั้งบอกโชคดีที่มีหนุ่มไมค์อยู่ในชีวิตทุกๆวัน โดยงานนี้ปุ๊กลุกก็ได้ร่ายข้อความยาวเหยียดว่า เรารู้จักเธอในช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุด และเราก็มีเธอข้างๆในช่วงเวลาที่ทุกข์ที่สุดในชีวิต เราคงผ่านมันมาไม่ได้แบบนี้ถ้าไม่มีเธอคอยให้กำลังใจ และคอยช่วยเหลือทุกอย่าง เราอยากขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง ขอให้สิ่งดีๆที่เธอมอบให้คนอื่นเสมอ ส่งผลให้เธอได้รับสิ่งดีๆมากมาย ขอพระเจ้าอวยพรเธอทุกเรื่องทั้งสุขภาพและการงาน ให้ประสบความสำเร็จสูงขึ้นทางเดียว เหมือนนกอินทรีเลยนะ ดีใจที่มีเธอในทุกๆวันของชีวิตอยู่ด้วยกันไปทุกๆปีเลยนะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สุขสันต์วันเกิดครับ ขณะที่ทางด้านไมค์ภัทรเดชก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของสาวปุ๊กลุกว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิตนะ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ